Kostar den här, ja, 800 eller någonting.
สวัสดีค่ะทุกคนนิวขออนุญาตตั้งกล้องนะคะ ทุกคนสบายดีกันนะคะสำหรับนิวสบายดีค่ะ วันนี้นะคะหนึ่งวันหยุดที่แบบค่อนข้างที่จะยาวมากเลยตั้งแต่เช้านะคะ ก็คือพวกนิวก็ไป ยังไงล่ะ แต่ตอนนี้นิวกลับกันมาแล้ว กลับมาที่บ้านแล้วเลยมาตั้งกล้องอยากจะเมาส์มอยกับเพื่อนๆนะคะ นิวทำอะไรกันบ้างช่วงเช้าก็คือช่วงเช้าเนี่ยคุณซีเจ ชวนพาเด็กๆทำความสะอาดบ้านค่ะ แล้วก็ทำเช็ดกระจกกัน เพราะว่าเราจะทำการเช็ดกระจกกันทุกปี พอเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลินะคะ ใกล้เข้าหน้าร้อนก็จะมีพวกฝุ่นฝนอะไรเงี้ยคุณซีเจก็จะชวนเด็กๆทำความสะอาด แล้วก็ทำความสะอาดห้องกัน หลังจากนั้นเราก็ออกไปข้างนอกไปทานกลางวันกัน แล้วก็ไปเดินช้อปปิ้งนะคะ ซึ่งเราไปกันที่ร้านอันนี้เป็นร้านที่พี่ทารากอนเขาแนะนำเป็นสินค้าเกี่ยวกับของประเทศญี่ปุ่นค่ะคือเขามีหลากหลายมาก น้ำลินเขาไปสะดุดกระเป๋าสะพายนะคะ สีดำแล้วก็สามารถที่จะให้เขาปักชื่อได้ ปักตามตัวอักษรนะคะ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะได้มาเลยก็คือจองเขาไว้แล้วก็เขาก็นัดอีก 5 วันก็คืออาทิตย์หน้าเราก็จะไปรับของ น้องน้ำลินเขาก็สั่งเอาไว้เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็มาเดินเล่นกันแล้วก็ไปเจอ ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ ซึ่งเจ้าของก็เป็นคนจีนนะคะ แต่ว่าเขาเป็นศูนย์รวมอาหารทั้งเอเชียนะคะ ก็คือทั้งอาหารไทย ทั้งอาหารอินเดีย วัตถุดิบค่ะ ของสดของแห้งนะคะ แล้วก็ของคนแล้วก็ของจีนนะคะ คือแบบเยอะมากเยอะหลากหลายมาก พี่ทารากอนคุณซีเจ แล้วก็น้องน้ำลินคือแบบช็อปกันละนาวเลยนิวก็ได้มีโอกาสแอบเก็บบันทึกภาพมาบ้างนะคะ แล้วก็มากลับมาบ้านกันเพราะว่าคุณย่า จังหวะที่คุณย่าก็โทรมาเขาบอกว่าเขาจะแวะมาดื่มชาแล้วก็จะแวะเอาของมาให้นะคะ ตอนนี้คุณย่ากลับบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะคุณย่าแวะมาแค่ครึ่งชั่วโมง พอคุณย่ากลับปุ๊บนิวก็เปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ เปลี่ยนเสื้อผ้าทำการออกกำลังกายรีดไขมันค่ะ เพราะช่วงนี้รู้สึกว่าตัวเองมีพุงแล้วก็เริ่มน้ำหนักขึ้นนะคะ นิวอยู่ในช่วงควบคุมน้ำหนักค่ะ แต่ก็ไม่ได้ลดแบบบ้าระห่ำนะ คือควบคุมให้อยู่ในระดับที่พอที่จะแบบยังไงอะไม่ให้มากเกินนะคะ ให้ทรงตัวอยู่ในระดับที่เราตั้งใจไว้นะคะ ขอโทษนะคะ ทีนี้เดี๋ยวก็จะมาให้เพื่อนๆดูของขวัญนะคะ จากผู้ใหญ่ก็คือคุณย่าของนิวเองค่ะ คุณย่าให้ของขวัญนี้เพื่อที่จะยังไงให้เป็นของขวัญย้อนหลังนะคะ เพราะว่าวันที่ วันคล้ายวันเกิดของนิวเนี่ยนิวอยู่ต่างจังหวัดเพราะว่าไปทำพาสปอร์ตกัน แต่คุณย่าเขาก็วิดีโอคอลแล้วก็มีการคุยมีการอวยพรกัน แล้วก็มีการโอนเงินมาให้นิวด้วยแบบส่งเงินเดือนแบบว่าเขาเรียกว่าไงส่งเงินผ่านมือถือนะคะ เอามาให้นิวนะคะ ไว้เป็น ฉลองดินเนอร์เป็นค่าอาหารมื้อเย็นค่าเค้กค่ะคุณย่าน่ารักมากนะคะ ส่วนของขวัญที่คุณย่าแวะมาให้นิววันนี้นะคะก็คือหนังสือภาษาไทยค่ะ หนังสือศัพท์ภาษาไทยนะคะคำแปลคำอ่านแล้วก็ เป็นคำแปลภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยแล้วก็ภาษาสวีเดนไปในตัวนะคะ ซึ่ง หน้าตาเป็นอย่างนี้อ่ะ <laughs> ซึ่งเอาจริงๆนะ ตอนคุณย่าเขาหยิบออกมาจากกระเป๋าอ่ะ แล้วส่งให้นิวอ่ะ นิวกับคุณซีเจรู้สึกแบบ งงแล้วก็ตกใจมาก เอ๊ะ คุณย่าคิดยังไงเอาหนังสือศัพท์ภาษาไทยมาให้นิว คุณซีเจเขาก็เลยถามย้ำนะคะ ด้วยความที่คิดว่าคุณย่าอาจจะอายุมากแล้วอะไรเงี้ยประมาณนี้ก็คือถามเชิงแบบ เชิงแบบ แซวคุณย่านะคะว่าคุณย่าซื้อมา คุณย่าเอามาให้นิวหรือว่าเอามาให้ มาให้ พวกเราเอาไว้สอนพี่ทารากอนและก็น้องน้ำลินในเรื่องของภาษาไทยในการออกเสียงอะไรอย่างงู้นนี้นะคุณซีเจเขาก็ลองถาม ย้ำ2-3ครั้งนะคะ คุณย่าเขาก็ตอบแบบมั่นใจว่าไม่ใช่เขาตั้งใจที่จะมาให้นิวนะคะ เพื่อที่ว่านิวจะได้ เป็นหนังสือคู่มือในการ ความคล่อง เขาบอกว่านิวจะได้มีความคล่องในการพูด เพราะว่าทุกคลิปที่คุณย่าฟังจากที่นิวทำคลิปแล้วลงใน YouTube เนี่ยคุณย่ามีความรู้สึกว่านิวอาจจะติดขัดในเรื่องของภาษาไทยบางคำนิวอาจจะลืม เขาก็เลยมีความตั้งใจว่าอยากจะให้นิวมีเอาไว้เป็นคู่มือในการอ่านบางทีคำไหนที่นิวจำไม่ได้นิวก็สามารถค้นหาในหนังสือ อันนี้ได้เพราะว่าเป็นการอัปเดตของล่าสุดของปีนี้นะคะ ซึ่งคุณย่าก็สั่งจากอินเทอร์เน็ตใช้เวลาตั้ง2อาทิตย์เลยนะคะกว่าจะได้ มันเป็นอะไรที่แบบ โหคุณซีเจแบบตกใจมากคุณย่าเขาลงรายละเอียด คุณย่าบอกว่าเขาไม่เข้าใจทั้งหมดในภาษาไทยที่เวลาเขาฟังนิวทางคลิปนะคะใน YouTube ที่นิวลงแต่คุณย่ามีความรู้สึกว่านิวอาจจะลืมภาษาไทยบ้างในบางคำนะดูนิวพูดไม่คล่องอะไรเงี้ยเขาก็เลยเอาตัวช่วยมาให้นิวค่ะ ให้นิวมาอ่าน ซึ่งเป็นอะไรที่น่ารักมาก คุณย่าน่ารักมาก และนี่ก็คือเนี่ยแหละค่ะ คลิปที่นิวอยากจะมาให้เพื่อนๆได้ร่วมแชร์ แล้วก็ อมยิ้มไปกับนิวในความนะมุมน่ารักน่ารักของคุณย่านะคะมุมตะมุตะมิของคุณย่ากับคุณแม่ย่าของนิวนะคะ ซึ่งเขาแบบเป็นอะไรที่แบบเป็นคนที่เก็บรายละเอียดมาก นิวจำได้ว่าเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วคุณย่าเขาก็ซื้อหนังสือผ่านอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับ เขาซื้อหนังสือมาให้นิวเล่มใหญ่มาก ตอนนี้นิวเก็บไว้ที่ห้องหนังสือข้างล่างนะคะ ชั้นหนังสือข้างล่าง เป็นหนังสือเกี่ยวกับวัฒนธรรมแต่ละภาคของเมืองไทยพร้อมซีดีภาพประกอบ ซึ่งตอนนั้นนิวก็มาเปิดให้พี่ทารากอนและก็น้องน้ำรินดูนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบคุณย่าเขาให้ความใส่ใจ เขาบอกเขารักเมืองไทยมาก รักวัฒนธรรมของเมืองไทยมาก แล้วก็อยากให้นิวมีเก็บไว้เพื่อที่ว่านิวจะมาเปิดให้เพื่อให้พี่ทารากอนและก็น้องน้ำรินได้ดูกันเพื่อเป็นการซึมซับว่าเออส่วนหนึ่งเราก็มาจากมีคุณแม่เป็นเมืองเป็นเอมาจากเมืองไทยนะอะไรอย่างเงี้ยคุณย่าก็น่ารักมากนะเอาจริงๆว่าไปเนาะแล้วก็คลิปนี้เนี่ยคลิปนี้นะคะโอ๊ยพูดเนี่ยเลยต้องจำเป็นจะต้องมี <laughs> คุณย่าพูดถูก ก็คลิปนี้คงจะต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆจ๋าก็หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นิวก็ฝากเพื่อนๆกด Like กดแชร์ฝากกดเป็นกำลังใจให้พวกเราทางช่อง Week Story นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ นิวขอให้เพื่อนๆได้รับความรักจากคนรอบกายเยอะๆนะคะ แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะเพื่อนๆจ๋าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ